อย่าเพิ่งแลกเงินครับ ฟังให้จบก่อน คุณจะเสียเงินหลักหมื่น หลักแสนไปโดยไม่รู้ตัว เพราะตอนนี้ค่าเงินบาทแข็งขึ้นจริง แต่ถ้าคุณรีบแลกตอนนี้ คุณอาจเจอกับสิ่งที่เรียกว่า กับดักค่าเงินครับ และวันนี้ผมจะบอกคุณว่าทำไมคนส่วนใหญ่พลาดโอกาสตรงนี้ และคุณต้องวางแผนยังไง เพื่อไม่ให้เงินที่คุณหามา กลายเป็นการขาดทุน โดยไม่รู้ตัวครับ
ทำไมคนส่วนใหญ่พลาดตอนเงินบาทแข็ง เวลาค่าเงินบาทแข็ง คนส่วนใหญ่จะคิดเหมือนกันครับ ต้องรีบแลกตอนนี้แหละ ถูกที่สุดแล้ว แต่คุณรู้ไหม ความคิดนี้จริง ๆ แล้วคือกับดักทางจิตวิทยา มันเรียกสิ่งนี้ว่า anchor bias ครับ ระบบของมันคือการทำให้สมองของเราเปรียบเทียบกับราคาเก่าเสมอครับ เช่น ดอลลาร์เคยอยู่ที่ สามสิบหก บาท ตอนนี้เหลือ สามสิบสี่ บาท เราจะรู้สึกว่าถูกลงตั้ง สอง บาท ต้องรีบแลกแล้วสิ แต่ปัญหาคือเราไม่ได้คิดว่ามันอาจแข็งไปอีก หรือกลับมาอ่อนค่าทันทีที่เศรษฐกิจเปลี่ยน ผมจะขอพูดถึงเคสจริงให้ฟังนะครับ ในปี สองพันสิบเก้า ค่าเงินบาทแข็งทะลุไปถึง ยี่สิบเก้า บาทต่อดอลลาร์ คนไทยแห่แลกเงินเต็มธนาคาร แต่หลังจากนั้น บาทกลับมาอ่อนทันทีจนไป สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด บาทต่อดอลลาร์ คนที่แลกตอนนั้นขาดทุนทันที และสิ่งที่โหดที่สุดคือ คนที่แลกเงินไปหมื่นหนึ่งไม่รู้สึกอะไรหรอกครับ แต่ถ้าแลกไปแสนหนึ่งล้านหนึ่ง คุณอาจขาดทุนทีเดียวเป็นแสน โดยที่คุณคิดว่าตัวเองได้ราคาถูกที่สุดแล้ว
เงินบาทแข็งเท่ากับสัญญาณอะไร คุณเคยสงสัยไหมครับ ทำไมค่าเงินบาทถึงแข็งขึ้นมาได้ มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆ เงินเรามีค่ามากขึ้นหรอกนะครับ มันมีเบื้องหลังซ่อนอยู่ เวลาบาทแข็งขึ้น หมายความว่าเงินต่างชาติเริ่มไหลเข้าประเทศไทย เช่น นักลงทุนเข้ามาซื้อหุ้นไทย ซื้อพันธบัตรไทย หรือมีการลงทุนระยะสั้นเข้ามา แต่คุณรู้ไหมครับว่า สิ่งนี้ส่วนใหญ่เป็นระยะสั้นเท่านั้น เงินทุนที่ไหลเข้า สามารถไหลออกได้เสมอ เหมือนสายน้ำที่ไม่มีวันหยุดนิ่ง นี่คือสิ่งที่หลายคนเข้าใจผิด เห็นเงินบาทแข็ง คิดว่ามันต้องแข็งต่อ แต่จริงๆ แล้วมันมักเป็นสัญญาณเตือนมากกว่าสัญญาณโอกาสครับ ยกตัวอย่าง ปี สองพันสิบสาม ค่าเงินบาทแข็งจาก สามสิบเอ็ด ลงไปเหลือ ยี่สิบแปด บาทต่อดอลลาร์ นักท่องเที่ยวไทยแห่แลกเงินไปเที่ยวต่างประเทศ แต่พอเศรษฐกิจโลกสะดุด ค่าเงินกลับอ่อนขึ้นไปเกือบ สามสิบสาม บาท หรือปี สองพันยี่สิบ ตอนโควิดใหม่ๆ เงินบาทเคยแข็งเร็วมากจาก สามสิบสอง ยี่สิบเก้า แต่พอเศรษฐกิจไทยเจอผลกระทบเต็มๆ ค่าเงินก็เด้งกลับไป สามสิบหก อีกครั้ง เห็นไหมครับ ค่าเงินไม่เคยเดินเส้นตรง มันแกว่งขึ้นลงตามข่าว ตามความรู้สึกของนักลงทุน คนเรามักคิดว่า ถ้าวันนี้มันเป็นแบบนี้ พรุ่งนี้มันก็ต้องเป็นเหมือนเดิม แต่ในโลกการเงินไม่มีอะไรที่แน่นอนครับ ถ้าคุณรีบแลกเงิน โดยคิดว่ามันจะถูกตลอดไป นั่นแหละคือจุดที่คุณกำลังตกหลุมพราง
แล้วทำไมตอนนี้บาทกำลังจะกลับมาอ่อน ใช่ครับ ตอนนี้เงินบาทแข็งขึ้นจริง แต่สิ่งที่หลายคนไม่รู้คือ แรงกดดันมหาศาลกำลังรออยู่ ซึ่งจะทำให้เงินบาทกลับมาอ่อนอีกครั้ง และถ้าคุณเข้าใจ สาม ปัจจัยนี้ คุณจะรู้เลยว่า การรีบแลกเงินตอนนี้อาจจะไม่ใช่ดีลที่คุ้มที่สุดก็ได้ ปัจจัยที่ หนึ่ง ดอกเบี้ยสหรัฐยังสูง แม้เฟดจะส่งสัญญาณผ่อนคลายบ้าง แต่ดอกเบี้ยที่สหรัฐยังอยู่ในระดับสูงทำให้ดอลลาร์ยังคงน่าสนใจสำหรับนักลงทุน เมื่อดอกเบี้ยสหรัฐสูงกว่าไทย นักลงทุนก็ยังถือดอลลาร์มากกว่า เงินก็ไหลกลับไปสหรัฐ ซึ่งกดดันทำให้เงินบาทอ่อน ปัจจัยที่ สอง เศรษฐกิจไทยยังเปราะบาง แม้เราจะเห็นการท่องเที่ยวเริ่มฟื้น แต่ตัวเลขส่งออกไทยยังไม่ดีเท่าที่ควร การลงทุนใหม่ๆ ยังไม่กลับมาเต็มที่ แปลว่าเงินบาทไม่ได้แข็งแรงจากพื้นฐาน แต่แข็งเพราะเงินไหลเข้าแบบชั่วคราว ปัจจัยที่ สาม เงินทุนต่างชาติพร้อมไหลออก แล้วคุณเชื่อไหมครับว่า เงินที่ไหลเข้าเร็ว ก็สามารถไหลออกได้เร็วกว่าที่คิด ถ้าอยู่ๆนักลงทุนต่างชาติเทขายหุ้นไทย หรือพันธบัตรไทยเมื่อไหร่ บาทจะอ่อนทันที สิ่งนี้เคยเกิดขึ้นแล้วหลายรอบ พอมีข่าวไม่ดีนิดเดียว ค่าเงินเด้งทันทีในไม่กี่สัปดาห์ ดังนั้นสิ่งที่คุณเห็นตอนนี้ว่าเงินบาทแข็งขึ้น จริง ๆ แล้วมันคือภาพลวงตาระยะสั้น และมีโอกาสสูงมากที่มันจะกลับไปอ่อนอีกครั้งครับ แล้วควรทำยังไงล่ะครับ ถ้าคุณฟังมาถึงตอนนี้แล้ว คุณคงรู้แล้วว่า การแลกเงินตอนเงินบาทแข็ง อาจพลาดได้ง่ายมาก คำถามคือ แล้วเราควรทำยังไงให้ไม่เสียโอกาส วันนี้ผมมีวิธีมาแชร์ให้ฟังครับ หนึ่ง. แลกเงินแบบแบ่งหลายครั้ง Dollar Cost Averaging ไม่จำเป็นต้องแลกเงินทั้งหมดตอนนี้ครับ ตัวอย่างง่ายๆ สมมติคุณมีแผนไปเที่ยวต่างประเทศ หนึ่งแสน บาท แทนที่จะแลกครั้งเดียวตอนเงินบาทแข็ง สามสิบสี่ คุณสามารถแบ่งเป็น สามถึงสี่ ครั้งภายใน สองถึงสาม เดือน แบบนี้คุณจะเฉลี่ยราคาและลดความเสี่ยงจากความผันผวนของค่าเงิน สอง. ใช้กองทุนหรือบัญชีที่ป้องกันความเสี่ยง สำหรับนักลงทุนที่อยากถือเงินดอลลาร์ไว้ อาจพิจารณา Hedging หรือกองทุนที่ผูกกับค่าเงิน เช่นกองทุนตราสารต่างประเทศที่ป้องกันความเสี่ยงค่าเงิน
สาม. รอจนเห็นแนวโน้มชัด บางครั้งการรอไม่ใช่การเสียเวลา แต่รอให้ตลาดชัดเจนว่าเงินบาทอ่อนลงหรือแข็งต่อเนื่องก่อนตัดสินใจแลกจะช่วยให้คุณไม่ต้องตกหลุมพลาดได้ง่าย ๆ สมมุติถ้าคุณต้องแลก หนึ่งแสน บาท ถ้าแลกตอนเงินบาทแข็ง สามสิบสี่ ต้องใช้สามล้านสี่แสนบาท แต่ถ้าแบ่งแลกทีละส่วน เฉลี่ยราคาออกมา คุณอาจจะเหลือเงินได้เพิ่มอีกหลายพันถึงหมื่นบาท นี่คือพลังของการวางแผนและเข้าใจค่าเงินครับ ซึ่งในตอนบาทแข็ง เราต้องใช้เงินมากขึ้นเพื่อแลกเงินดอลลาร์เท่าเดิม เพราะเงินบาทของเรามีค่าตกลง ถ้าแค่ออมไว้เที่ยวต่างประเทศ มองแค่แข็งใช่ไหม แต่ถ้าจำเป็นต้องแลกเงินต่างประเทศ ซื้อค่าเงินอีกแบบ คือเราต้องใช้เงินบาทเพิ่มขึ้น เพื่อเอาเงินดอลลาร์ตอนที่เงินบาทอ่อนลงมา นี่คือแผนการที่จะทำให้คุณได้รับประโยชน์สูงสุดครับ เอาละครับ เรามาถึงบทสรุปทั้งหมดกันแล้วนะครับ ข้อคิดสำคัญ สาม ข้อ อย่ารีบแลกเงินเพียงเพราะเห็นเงินบาทแข็ง แค่เห็นค่าเงินขึ้น ไม่ได้แปลว่าคุณกำลังได้ราคาที่ดีที่สุด วางแผนและแบ่งแลกเงินเพื่อลดความเสี่ยง Dollar-Cost Averaging Hedging หรือรอให้แนวโน้มชัด ช่วยให้คุณป้องกันการเสียโอกาส อย่าให้ความมั่นใจเกินจริง หรือความกลัวขาดทุนชี้การตัดสินใจ ความมั่นใจเกินจริง และความกลัวมักทำให้เราตัดสินใจผิดพลาดในเรื่องเงิน ดังนั้น ก่อนจะกดแลกเงินทุกครั้ง ถามตัวเองว่า นี่คือการตัดสินใจด้วยข้อมูลจริง หรือด้วยความรู้สึกชั่ววูบ ถ้าคุณอยากใช้เงินคุ้มค่าและไม่พลาดโอกาส วางแผนให้รอบคอบ และจำไว้ โอกาสที่ดีที่สุด ไม่ได้มาพร้อมกับความรู้สึกตื่นเต้นที่สุด แต่มาพร้อมกับการวางแผนและการตัดสินใจด้วยเหตุผลครับ อย่าแลกเงินตอนนี้จนกว่าคุณจะเข้าใจทุกสิ่งที่ผมเล่าให้ฟังวันนี้ครับ แล้วหากดูคลิปนี้จบแล้ว ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการลงคลิปต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ ผมภารกิจพิชิตเงินล้านต้องขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ